สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของไอ้โชคดีให้เพื่อนๆฟังนะคะ ไอ้โชคดีมันเป็น white face เพศผู้นะคะ ที่ว่าแม่มันไม่เลี้ยงนะคะ แล้วตอนนี้แม่มันก็ตายไปแล้วนะคะทุกคน คือตอนที่เอามันมามันยังไม่ลืมตานะคะ คือตอนนี้ก็ป้อนนมมันได้ประมาณ 3 วันแล้วนะคะ นี่นะคะ อ๋อ อึ เพิ่งเห็นไอ้โชคดีมันอึนะทุกคน การเลี้ยงชูก้าที่แม่ทิ้งหรือว่าแม่ไม่เลี้ยงนะคะ คือชูก้าเล็กขนาดนี้คือมันแบบ มันยากมากนะคะ ถ้าใครไม่เคยเลี้ยงนะคะ คือมันต้องมีเวลาป้อนนมทุก 2 หรือ 3 ชั่วโมงต่อครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการเช็ดกระตุ้นอึให้มันด้วยนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติของมันคือแม่มันจะเลียให้แล้วก็คือต้องอบไฟด้วยนะคะ ต้องกกไฟ แต่นี่คือไม่ได้กกนะคะ ก็คือห่อผ้าให้มันอยู่อุ่นๆนะคะ ป้อนนมมันทุก 3 ชั่วโมงนะคะ ไอ้โชคดีมันกินเก่งมากนะคะ กิน 2 ดอบเลย แล้วเมื่อกี้มันกำลังแอบจะไปขโมยนมพี่ๆเขากินในถ้วยนะคะ ไอ้โชคดีมันเป็นเกิดมาจากแม่ white face พ่อโมเสอินะคะ จริงๆมันมีแฝดนะ แต่แฝดมันตายไปแล้ว ก็เหลือมันนี่แหละ ก็ภาวนาให้มันรอดนะคะทุกคน ตอนนี้ตามันก็เริ่มจะแบบจะลืมแล้ว แต่คือด้วยความที่มันเด็กมากแล้วมันขาดนมแม่นะคะ เหมือนมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ แต่ว่ามันมีความแบบพยายามเหมือนมันจะมีความอดทนนะทุกคนแบบว่ามันเหมือนมันจะรอดอะ คือมันพยายามอะ มันกินนมเก่งมากด้วยอะ คือปุ้มก็จะพยายามป้อนนมมันแล้วก็เลี้ยงดูมันให้ดีที่สุดอะ จนกว่าว่าร่างกายมันจะแบบไม่ไหวจริงๆนะ แต่ดูโดยรวมแล้วก็คิดว่ามันน่าจะรอดนะ แต่มันอาจจะโตช้ากว่าชูก้าปกติ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะทุกคนสำหรับไอ้โชคดีไวท์เฟซผู้นะคะ